โอ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่เมื่อคืนเราพักกันที่นี่ครับ นาราเฮ้ย นารานี่ของป้าสาวหรือเปล่าวะนี่ครับมุมสามร้อยหกสิบองศานี่ครับโน่นตลาดน้ำสามกิโล ตรงนี้ก็ใกล้กับปั๊มเชลนี่ครับ เอ พิธีกรเราหายไปไหนซะแล้วอ่ะ โอ้โหสวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อัมพวากันนะ
เออ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
อัมพวา
อัมพวา นี่นี่เมื่อคืนเราพักที่นี่ครับ โอ้ เป็นร้านคาราโอเกะนี่เอง ไป นี่ใช่ ใช่ของป้าสาวไหมนาราเนี่ย <laughs> เอาเดี๋ยวขึ้นไปดูดิเอาไปนำไปเลย เมื่อคืนพักที่นี่ใช่ไหมอืม เสียงรถดังกระหึ่มเลยนะ นี่นาราโฮเทล เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน นี่ reception ตรงนี้ก็เป็นที่เล่นดนตรีดูสักหน่อยก็ได้ แต่ก็มืดอยู่อ๋อไหนขึ้นไปดูเมื่อ เมื่อคืนพักชั้นไหนครับ
สาม
ชั้นสามเอาไป เดี๋ยวไปดูกัน
เขาบอกว่าห้ามเข้า
อืมครับ
หรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่
ใช่ นี่ VIP หนึ่งเมื่อคืนเราพักชั้นสาม อืม คนก็ตื่นกันหมด อ้าว ไปไหนกันหมดอ่ะ นี่ครับ มีโต๊ะกินกาแฟด้วย มีที่พักทั้งหมดสี่ห้อง อ้าว โอ้โห ห้องใหญ่กว้างมาก อ้าว ใครเนี่ย
หมดทำค่ามาให้แล้ว
เอ้า นี่นี่นี่ โอ้โห สร้างตึกใหญ่โตก็ไม่บอก สร้างไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
อ๋อ ชื่อเหมือนกัน
อ้าว <laughs> โอ้โหสาหลงดีใจตั้งนาน อ๋อ ชื่อเหมือนกันนะ โอ้อย่างนี้นี่เอง <laughs> โอเค เออเอามาคืนเนี่ย
บังเอิญไปชื่อซ้ำกัน
เออ <laughs> นี่ครับแอร์เย็นสบายห้องใหญ่กว้างขวางนะป้าสาวนะ
จ้า
อืม
คุ้มเลย
คุ้มเลยมีตู้เย็นด้วยลูกตู้เย็น โอ้ทีวีก็มี อ้าวแล้วนี่ใครเนี่ยอ้าวรายงานตัวหน่อยแล้ว
มันอร่อยมาก
กินอะไรคะเนี่ย แล้วทำไมตื่นเช้ากันจังอ่ะวันนี้ลูก อืม
โลกอือ
นี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวลองดูระเบียงวิวสวยไหมอ๋อ เป็นร้านค้า ติดถนนนะนะ อืม เมื่อคืนเราไปพักที่อะไรนะเพลินใจ
เพลินใจอยู่ในหุบเขา
โอ้โหมันมืดถ้าไปตอนตอนกลางวันน่าจะสวยนะ
ใน ในสวนมะพร้าว
ในสวนมะพร้าวสวยมาก แต่ว่า แต่ว่าเราไม่ชินไงมันมืดเกินนะ
ใช่
พอมืดเกินไม่กล้าลงกันสองทุ่มสามทุ่ม นั้นถ้าเราไปกลางวันอ่ะ ลูกวิวจะสวยมากที่นี่ ใช่ไหม
ไม่
ใช่ไหมคะ อืม โอเค เอา bye bye ท่านผู้ชมเร็ว bye bye แต้ม bye bye <laughs> มีภาษาเล่นอย่างกันเนี่ย <laughs> โอเค
กินไม่ได้.